เอาละครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Hunting Sniper นะครับ ก็ช่วงนี้นะครับสถานการณ์โควิดก็ยังอยู่ในช่วงของการระบาดอยู่เนาะสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นสักเท่าไหร่ครับผมก็ได้เล่นบ้างไม่ได้เล่นบ้างนะครับผมในส่วนของ บีบีกันของผมเนาะวันนี้ก็เลยว่าจะมารีวิวปืนที่ขึ้นไว้เป็นปืนกระบอกใหม่นะครับผมขึ้นไว้สำหรับเพื่อเตรียมไปเล่นอ่า CQB ต่อไปนะครับผมซึ่งหน้าตามันคือทรงนี้ครับมันจะเป็นปืนสั้นๆหน่อยนึงเนาะนี่ครับผมเป็นตัวอ่า เอ อาร์ สิบห้า นะครับผมคร่าวๆตัวนี้ครับอ่าขึ้นจากปืนมือสองหรืออาจจะมือสามมือสี่เลยก็ได้นะครับเป็นปืนค่อนข้างจะเก่าพอสมควรเลยเนาะได้มาราคาไม่แพงครับแล้วก็เอามาแก้ไขนู่นนี่นั่นเนาะซึ่งอ่าเดี๋ยววันนี้เนาะผมจะมารีวิวตัวนี้แล้วกันตัวนี้ เอ อาร์ สิบห้า สิบ นิ้วอ่าชุดหน้าสิบนิ้วครับผมแล้วก็บวก silencer เข้าไปอีกหน่อยนึงเนาะก็คร่าวๆนะครับผมตัวนี้อ่าให้ดูกันคร่าวๆก่อนประมาณนี้ครับเนาะอ่าภายนอกครับตัวนี้ body ตัวนี้น่าจะขึ้นจากเอ่อปืนจีนกงผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมเป็น body อ่า body อลลอยครับไม่ใช่โลหะไม่ใช่เหล็กเนาะเป็นโลหะอลลอยนะครับน่าจะเวอร์ชั่นเก่าเลยแหละน่าจะเผลอๆเป็นเวอร์ชั่นสมัยเกียร์หกมิลลิเมตรของจีนกงเลยเนาะครับก็ได้มือสองมาเนาะมีตำหนิตรงนี้นี่ body แตกนะครับร้าวแต่มันไม่มีผลอะไรเท่าไหร่เนาะผมก็เลยไม่ซีเรียสแล้วก็ชุดหน้าในส่วนของชุดหน้าตัวนี้ครับเป็นชุดหน้าโนวัสกี้คีมอสเนาะยาวสิบนิ้วนะครับประมาณสิบนิ้วเนาะคืบนิดๆสิบนิ้วอ่าอ่าเหตุผลที่เป็นรางตัวนี้คือมันค่อนข้างจะสวยเนาะมันออกกลมๆนิดนึงมีความเป็นเหลี่ยมนิดๆหน่อยๆช่วงนี้เนาะอย่างที่เห็นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเล็กมันจับได้พอดีมือนะครับประมาณนี้ปุ๊บพอดีมือประมาณนี้ครับแล้วก็ในส่วนของอ่าส่วนหน้าเนาะ suppressor ตัวนี้ครับเป็น suppressor ขนาดสิบเอ็ดเซนติเมตรภายในภายในตัวนี้จริงๆมันกลวงครับผมแต่ว่าผมแปลงเอาเอ่อ tracer ใส่เข้าไปเนาะเล่นในสนาม CQB ครับเวลาใส่ tracer จะเห็นนะว่าเรายิงลูกไปทางไหนนู่นนั่น tracer ก็คืออ่ามันคือเอาไว้ช่วยในการเรืองแสงของลูก บีบีกันนะครับเดี๋ยวผม insert ภาพให้ดูเนาะ tracer คือหน้าตาเป็นยังไงแล้วผมก็เอาปลอกข้างในครับมาแปลงใส่ตัวนี้เนาะก็จะออกไปเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับเพราะนั้นปืนมันก็จะค่อนข้างดูยาวขึ้นมานิดๆหน่อยๆเนาะแต่ว่าผมไม่ซีเรียสเท่าไหร่เพราะเดิมทีครับปืนมันสั้นแค่นี้เองเนี่ยปืนมันประมาณแค่นี้ ครับประมาณเท่านี้ เนาะถ้าใส่ tracer เข้าไปมันก็จะยาวขึ้นมาอีกหน่อยนึงแต่ผมว่ามันสวยดีมันคือเหตุผล ในการใส่ tracer เพื่อให้ลูกมันเห็นชัดเวลายิงออกไปในกลางคืนนะครับผมหรือว่าที่ที่แสงน้อยเนาะหรือว่าการยิงลูกเรืองแสงนั่นเอง แล้วก็ต่อมาเป็น grip มอเตอร์ตัวนี้ครับ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็น ยี่ห้ออะไรหรือหรือยังไงแต่ดูจากทรงมันคล้ายๆ Magpul เอ่อ Magpul เอ็ม โอ อี เค ทู ครับผมแต่ว่ามันไม่มีตาไม่มีอะไรเลยเนาะเป็นของจีนครับผม ก็กระชับมือเลยครับมันพอดีเป๊ะเลย ตรงองศาตรงนี้ครับมันจะค่อนข้างอ่าตั้งตรงขึ้นมานิดนึงเนาะปกติปกติ grip มือมันจะประมาณเท่านี้อ่าอ่ามันจะประมาณนี้เดี๋ยวดูองศาไม่ออกประมาณเท่านี้อ่าแต่ตัวเนี้ยมันจะโค้งลงมาอีกหน่อยนึงแล้วมันเลยให้กระชับมือตอนจับเนี้ยครับ อ่าซึ่งตัวเนี้ยโอเคเลยผมเปลี่ยนให้กับ เอ อาร์ ทุกกระบอกเลยเพราะมัน ทรงมันพอดีเป๊ะแล้วมัน แน่นดี อ่าในส่วนของหูสลิงด้านหลังครับหูสลิงหลังเป็น Magpul เนาะเป็นแบบ อ่าเขาเรียกอะไรอะไม่รู้ว่าเป็น Magpul ที่แบบโค้งไปโค้งมาอย่างนี้ได้เนาะไว้สลับปืนยิงซ้ายก็สลิงมาอย่างนี้แล้วก็สลับขวาปึ๊บมาอย่างนี้ อ่า แล้วก็ในส่วนสต็อกอ่าสต็อกตัวนี้ครับยังเป็นสต็อกเดิมอยู่เนาะเป็นสต็อกอ่า เอ็ม เอฟ ที จากปืนตัวก่อนหน้านี้ที่ผมเคยรีวิวไปเนาะผมย้ายมาใส่ตัวนี้แทนละแล้วตัวนั้นใส่ M อ่าใส่ Magpul เอ็ม โอ อี แทน ครับก็ตัวนี้ตัวเดิมเลยครับไม่ได้ทำอะไรเนาะจะทำสี อ่าแล้วก็ต่อมาศูนย์หลังศูนย์หลังแบบพับได้ครับมันแบบตัวเนี้ยผมก็ไม่รู้มันเป็นยี่ห้ออะไรเนาะปึ๊บขึ้นมาแล้วก็ พับเก็บ อ่าประมาณนี้ ไม่มีอะไร Red Dot เป็น อี โอ Tech ตัวเอ่อห้าห้าสามน่าจะห้าห้าสามครับ ตัวนี้ก็คือมีสองสีเนาะมีสีแดงแล้วก็มีสีเขียวปรับได้ ไม่รู้ปรับได้กี่ระดับแต่ก็เยอะพอสมควรครับแล้วก็สู้แดดด้วย อ่าแล้วก็ ต่อไปเป็นกล่องแบตตัวนี้ครับ เป็นกล่องแบต dummy เลยเนาะด้านในเป็นกล่องเปล่าๆโง่ๆแล้วผมก็ modify เอาอ่า กล้อง Run Cam สองนะครับใส่เข้าไปข้างในเนาะเอาไว้ถ่ายวิดีโอนะครับจะเห็นว่ารูตรงกลางตรงนี้ตรงนี้ที่นิ้วชี้นะครับมันจะเป็น ตรงที่กล้องมันยิงออกมาเนาะแล้วก็ด้านหลัง สามารถ มีรูเอาไว้ชาร์จแบตตรงนี้ได้อ่า แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ชาร์จแล้วผม modify เอาแบตเตอรี่ใส่เข้าไป สองก้อนเนาะก็คือเล่นได้ทั้งวันทั้งคืนเลย นะครับ เวลาเปิดก็ตรงนี้ กดปุ่ม นะครับ modify เยอะเลยมันค่อนข้างจะเสียนั่นเสียนี่ไปเยอะเจาะรู คงขอบตรงอะไรไปเยอะเลยนะครับกดเปิดกดปิดตรงนี้อัดวิดีโอ อ่า นะครับผม นี่คือตัว กล่องแบต อ่า เอ เอ็น พี คิว สิบห้า มันคือกล่องเปล่า dummy ครับ แล้วก็อ่าอะไรอีกอะข้างนอกน่าจะไม่มีอะไรแล้วครับผม ทรงประมาณนี้เนาะ ปืนทำสีใหม่นะครับ ดูในกล้องมันออกจะดูเขียวๆหน่อยเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาภาพสีจริงๆ insert เข้าไปอีกทีแล้วกันนะครับ มันจะเป็นสีดำแล้วก็เหลือบๆสีทรายครับผม เพราะว่าเอาสีทรายพ่นรองพื้นเนาะ แล้วก็เอาสีดำพ่นทับอีกรอบนึง แล้วก็ทำเป็นลายตารางนะครับ แล้วก็ไอ้ที่เห็นมันเป็นรอยถลอกเนี่ยคือขัดเอาออกนะครับผม มันไม่ได้ถลอกเองเนาะ เพราะว่าปืนมันเพิ่งทำสีอะไรใหม่หมดเลยนะครับผม มันก็จะดูเก่าๆนิดนึง เพราะว่าทำสีทำสีแล้วก็ทำเก่า นะครับ ตรงที่เป็นขอบไปอะไรพวกนี้ผมจะขัดออกหมดเลย นะครับผม ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวถ่ายสีจริงให้ดูครับ สีจริงมันค่อนข้างจะ ออกดำๆ อ่า ต่อไปในส่วนของภายในครับ มาพูดกันในส่วนของภายในเนาะ ปืนกระบอกนี้ อย่างที่บอกมันน่าจะมาจากจีนกงเวอร์ชั่นเก่าๆเลยครับ เพราะฉะนั้น อ่า เดิมที gearbox มัน น่าจะเป็นเวอร์ชันหกมิลลิเมตรเนาะ เป็น gearbox หกมิลลิเมตร ก็ อ่า bush bush เหล็ก ใช้ อ่า bush bush ปืนใช้ของ bush เหล็กครับ เพราะว่าเดิมทีก่อนหน้านี้ผมตั้งใจใส่ไอ้ bush แบริ่งเข้าไปเนาะ bush ลูกปืน พอใส่ไปปุ๊บ อ่า บวกกับของแต่งภายในครับ ผมเน้น speed เนาะ ก็เลยมันทำให้ลูกปืนมันรับไม่ไหว ลูกปืนมันแตกหมดเลย แตกทีเดียวพร้อมกันสี่ตัวเนาะ จากทั้งหมด bush หกตัว เหลือสองตัว ทั้งๆที่เรียงซิมเรียงอะไรหมดแล้วครับ ลื่นปื๊ดเลยเนาะ ไม่มีฝืดแน่นอน แต่ว่าลูกแตก อ่า ลูกปืนแตกก็เลย เออ ช่างมันเถอะ เอาเป็น bush ก็แล้วกัน เพราะว่าผมไม่ได้ยิง auto ยิง semi แต่ว่าเน้น เน้นไกลให้มัน ให้เขาเรียกอะไรอ่ะ ให้รอบเฟืองมันหมุนเร็วเนาะ ก็เลยแต่ง speed ลูกปืนเอาไม่ไหวครับ ก็สงสัยหกมิลลิเมตรลูกปืนมันไม่น่าจะเพียงพอสำหรับปืน speed เนาะ อาจจะต้องแปดมิลลิเมตร เก้ามิลลิเมตรอะไรเงี้ย อย่างกระบอกเก่าผมอ่ะ เอ่อ ถ้ายกอะไหล่ภายในไปใส่อ่ะ ลูกปืนไม่มีปัญหาครับ มันรับได้เนาะ เป็น น่าจะเป็นแปดมิลลิเมตรมั้ง แบริ่ง แบริ่งลูกปืนตัวเก่า ครับ แล้วก็ อ่า ต่อไปในส่วนของ หัวท้าย หัวท้ายของกระบอกนี้เป็นแบริ่งเนาะ แล้วก็ในส่วนของหัวสูบอะครับ เป็น เป็นหัวสูบเขาเรียกว่าเป็นแบบทรงหัวเห็ดอะครับ มันจะสามารถซับเสียงได้เนาะ แล้วมันก็รีดลมได้แบบว่าดีสุดๆไปเลย เสียงปืนตัวนี้ก็เลยค่อนข้างจะเบาลง เบาลง เขาเรียกอะไรอะเสียงค่อนข้างจะเบา เบากว่าปกติ เพราะว่า อ่า เดิมทีพวกปืนท่อสั้นนะครับ เสียงปืนเวลายิงออกไปมันจะ มันจะดังอยู่แล้วเนาะ เนื่องจากท่อมันสั้น มันจะ เสียงปืนจะแตกๆหน่อย อ่า เว้นแต่ว่าคนที่เขาทำภายในมาซีลลมเก็บลม เก็บนู่นนี่นั่นอะไรดีหมดทุกอย่างเนี่ยครับ อ่าแต่ว่าผมไม่ได้ทำเยอะขนาดนั้นเนาะก็เลยใช้หัวสูบแบบหัวเห็ดเอา ซึ่งมันก็จะค่อนข้างเก็บเสียงได้ดีระดับหนึ่งครับผม อ่าแล้วก็รีดลมได้ดีด้วยเนาะมัน soft มาก แล้วก็ในส่วนของเฟือง เฟืองตัวนี้เป็นเฟืองของ เอส เอช เอส สิบสามต่อหนึ่งครับ เป็นเฟืองแบบ High Speed เนาะ บวกกับมอเตอร์ เอ็ม หนึ่งร้อยหกสิบ เอ็ม หนึ่งร้อยหกสิบ ครับ น่าจะของ Big Dragon ก็เลยทำให้ rate ตัวนี้ค่อนข้างจะ อ่า rate อะผมไม่แน่ใจว่าผมยังไม่ได้วัดนะครับผมวัดแต่ความเร็วเนาะมันน่าจะวิ่งอยู่ประมาณ สามร้อย สามร้อย ต้นๆ อาจจะ สามร้อย เผลอๆไม่ถึง สามร้อย ผมไม่แน่ใจด้วยซ้ำเพราะว่าสปริงไม่แรงเนาะในส่วนของตัวเนี้ยผมใช้สปริงแค่ เอ็ม หนึ่งร้อยเก้า อ่า M ไม่ใช่ เอ็ม เก้าสิบ หรือว่า เอส พี เก้าสิบ นั่นเองครับ ก็มันจะ อ่าแรงประมาณสัก สามร้อย อาจจะ สามร้อยสิบ นะครับ อยู่ที่ว่าซีลลมด้วยหรือเปล่าเนาะ แล้วก็ในส่วนชุด hop ชุด hop เดิมๆเลยครับ เป็นชุด hop ปืนเดิมๆตัวนี้ ชุด hop โลหะตัวนี้ อัลลอยโลหะธรรมดาไม่มีอะไรแล้วก็เปลี่ยนยาง hop ข้างในเป็นแค่ Maple Leaf น่าจะเป็น Maple Leaf ตัวสีจำไม่ได้ <laughs> เป็น Maple Leaf ตัวแข็งนะครับผม ตัวแข็ง น่าจะเหมือนเขาบอกมันมีองศาเลยของมัน หกสิบเจ็ดสิบ เนี่ยประมาณนั้นนะครับ เป็น Maple Leaf ตัวแข็งเนาะ ปืนแรงอย่างที่บอกครับน่าจะประมาณ สามร้อย ต้นๆ ที่ลูก ศูนย์จุดสอง ครับ ส่วน rate ผมไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้วัดเนาะ มัน เอ่อ น่าจะราวๆ ยี่สิบสี่ ผมเดานะ จากเทียบจากมอเตอร์ เอ็ม หนึ่งร้อยหกสิบ กับ เอ่อ เกียร์ สิบสามต่อหนึ่ง เนาะ เนี่ยครับ มันจะ semi เสียงจะประมาณนี้ ถ้าสมมุติเป็น auto เนาะ นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็วันนี้เนาะ หลักๆที่ผมจะมารีวิวตัวนี้ก็คือผมจะให้มาดูเรื่องของบอร์ดปืน ตัวบอร์ดตัวนี้ครับ เป็นบอร์ดของ BR BR Drop-In MOSFET ชื่อเต็มคืออะไรนะ บอร์ด BR Drop-In MOSFET Micro Switch ครับ ราคาประมาณ พันสอง พันสอง พันสาม อยู่แถวๆนี้ครับผมไม่ขาดไม่เกินเนาะ ใน Lazada ก็มี ใน Shopee ก็มีครับ ก็หลักๆ อ่า บอร์ดตัวเนี้ยมันมีฟีเจอร์อะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังเนาะ ผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน หนึ่ง มีฟีเจอร์ Active Brake นะครับผมก็คือรอบเฟืองอาจจะหยุดที่ตำแหน่งเดิมเวลายิงอ่ะ มันจะสมมติเฟืองมันพร้อมจะเตะลูกสูบละ พอกดปุ๊บมันก็จะฟึบแล้วกลับมาที่เดิม เป๊ะเลย มันจะไม่แบบฟึบแล้วกลับมาอย่างนี้ฟึบกลับมาเกินอะไรอย่างนี้ มันจะกลับมาที่เดิม ซึ่งตัวนี้ค่อนข้างจะแม่นนะครับ เพราะว่าใช้แม่เหล็กเนาะกับตัวเซ็นเซอร์แม่เหล็ก ถามว่าแม่นขนาดเป๊ะไหมระดับหนึ่งครับ บางครั้งมันก็เกินจึ๊กหน่อยหนึ่งสักสอง สองซี่ประมาณสองซี่ประมาณองศานิดนึงครับ แต่มันไม่ได้มากมายขนาดนั้นนะครับผมแล้วเราสามารถเอาบอร์ดตัวนี้เนื่องจากว่ามันเป็นเซ็นเซอร์แม่เหล็ก เราสามารถเอาบอร์ดตัวนี้ไปทำเป็นแบบเอ่อเขาเรียกอะไรอะ P P cocking เออเอาไปทำแบบ P cocking เนาะแต่ว่าตัวนี้ผมไม่ได้ทำเนาะตัวนี้ผมทำเป็นยิงแบบระบบธรรมดา ถ้าใครไปทำ P cocking อะครับอ่ามันทำได้เนาะมันค่อนข้างจะเบรกแม่นพอสมควรแล้วมันใช้แม่เหล็กเนาะอารมณ์เดียวกับของปืน ares ตัวก่อนหน้านี้ที่ผมรีวิวไปครับผม แล้วก็รองรับแบต เจ็ดจุดสี่ ถึง สิบหก โวลต์ อ่า สิบหก โวลต์เลย นั่นคือที่เขาเคลมนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามัน สิบหก ขนาดนั้นหรือเปล่า เพราะว่า บีบีกันเราเล่นแค่ เจ็ดจุดสี่ ถึง สิบเอ็ด โวลต์ อ่า ถ้าใครเล่นเยอะกว่านั้นก็ไม่แน่ใจว่ามันจะโอเคหรือเปล่าเนาะ มันอาจจะทำให้มอเตอร์ไม่โอเค มอเตอร์อาจจะพังได้เนาะ แต่ว่ามันคงเป็นอ่า safety factor ของมันนะครับเนาะ รับถึง สิบหก โวลต์ เผื่อสัญอ่าเขาเรียกอะไร เผื่อโวลต์มันกระชากหรืออะไร ซึ่งผมไม่แน่ใจเรื่องนี้เหมือนกันเนาะ แต่เอาว่ามันรับได้ตั้งแต่แบตสองเซลล์ แบตสองเซลล์ก็ใช้ได้ครับ ผมลองเล่น ผมลองใช้ตัวนี้ยิงสองเซลล์ดูแล้ว โอเค มีปัญหา สามเซลล์ก็ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์ที่ใส่ให้ลองยิง test ดูเมื่อกี้ครับ แล้วก็มันมีเรื่องของฟีเจอร์อ่ามีสัญญาณแจ้งเตือนกรณีมีปัญหา เวลาบอร์ดมีปัญหาครับ เท่าที่อ่าได้ยินมามันจะดังติ๊ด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 อะไรประมาณนี้เนาะ มันทำให้เราเช็คได้ว่า อ๋อ ตอนนี้บอร์ดมันยิงไม่ออก อ่า ปืนยิงไม่ออก มีปัญหาอะไร ส่วนใหญ่มันจะมีปัญหามอเตอร์ตัวนี้ ติ๊ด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 เนาะ เพราะมันเช็คมอเตอร์ได้ครับ ไกไว อ่า ลืมไป ตัวนี้เป็นไก เป็นไกตรงเนาะ ไกไวแต่งได้ครับ แล้วก็อีกอย่างมันเป็น micro switch มันก็เลยค่อนข้างจะนิ่มมือนี่ครับ จึ๊บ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 เนาะ ไม่ยิงแล้วกัน เดี๋ยวเสียงดัง อ่า แล้วก็ อ่า มีระบบป้องกันการลัดวงจร อ่า อันนี้ก็คือระบบของ MOSFET นั่นแหละเนาะ แล้วก็ อ่ารองรับสปริงได้ห้าได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ผม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือว่า เอส พี หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเอง ซึ่งถ้าเทียบน่าจะ โอ้ สปริงแรง แรง ห้าร้อย เลยมั้งตัวนั้นอะถ้ายิงออกมาน่าจะแรงสัก ห้าร้อย เอฟ พี เอส ครับ เพราะว่าถ้าเทียบกันแบบง่ายๆเนาะ สปริง สปริง เอส พี หนึ่งร้อยสิบ อะครับ ก็คือสปริงที่เราเล่นกันโดยทั่วไปนี้เนาะ แรงประมาณ สามร้อยแปดสิบ ถึง สี่ร้อย เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าสปริง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ อะ ผมเดาว่าน่าจะวิ่งเกือบวิ่ง ห้าร้อยเลยนะ อาจจะ ห้าร้อย ต้นๆเลยนะซ้ำมั้งเนาะ ซึ่งก็ไม่แนะนำนะครับ มันค่อนข้างจะเป็นภาระของมอเตอร์เนาะ เดี๋ยวมอเตอร์มันไม่ไหว อาจจะต้อง ถ้าจะเล่นแรงขนาดนั้นนะครับ ก็คงเอาลงสนามไม่ได้เนาะ แต่ถ้าใครแบบ เอออยากจะแต่งดูขีดจำกัดของปืนก็อาจจะต้องเปลี่ยนมอเตอร์ให้เป็น high torque แล้วก็รวมถึงเกียร์ เกียร์ high torque ด้วยเนาะ แล้วก็ฟีเจอร์เด็ดของมันนะครับ ตัวนี้เนาะ ก็ ที่มันอ่าเป็นเหตุผลที่ผมซื้อด้วยก็คือมันมีฟีเจอร์หลักในการเปลี่ยนโหมดการยิงตัวนี้อ่าเนี่ยครับดูนะครับตอนแรกเนาะ safe เนาะยิงไม่ได้ semi ดูไกลปืนนะครับผมกดแล้วยิงหนึ่งนัดอ่าเนี่ยครับนี่หนึ่งนัดเนาะแล้วมันตั้งโหมดการยิงได้หลายรูปแบบนะครับผมตั้งแบบ semi ก็คือที่ยิงเมื่อกี้อ่าอันนี้ก็คือ semi แล้วก็ยิงแบบกดยิงหนึ่งทีปล่อยยิงอีกหนึ่งทีผมไม่รู้เขาเรียกอะไรเนาะผมอ่าผมเรียกว่ามันเป็น double semi แล้วกันเนาะวิธีตั้งไกลอะครับผมมันจะต้องกด semi กดตรงเนี้ย semi ค้างไว้สักห้าวิอ่าได้ยินเสียงไหมครับอ่าเสียงอืดอืดเนี่ยมันคือเสียงแบบว่าพร้อมเซตแล้วกดไกหนึ่งทีอ่าอันนี้คือเปลี่ยนตึ๊ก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 อ่าอันนี้คือ double semi เนาะแล้วก็มีแบบ burst สามนัดอ่าอันนี้ burst สี่นัดครับอันนี้ burst ห้านัดอ่าแล้วก็กลับเป็น semi เหมือนเดิมเนาะพอเราตั้งเสร็จอ่าสมมติผมตั้งไป double semi อ่าตึ๊ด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 อ่าแล้วก็หมุนไปที่ auto เป็นการยืนยันว่าเราเซตค่านี้ปึ๊บอ่าเนี่ยครับเสร็จแล้วตอนนี้ปืนอ่ะสามารถตั้งโหมดกลายเป็น double semi แล้ว double semi คืออะไรเป็นโหมดที่ผมชอบมากดูนะครับ semi กดไกลปล่อยอ่าถามว่ามันดียังไงมันทำให้เราโลนนิ้วได้เร็วขึ้นครับดูนะครับอ่ามันไม่ได้ auto นะมันเป็น semi อ่าอยู่ที่ไกลมือเราเร็วเราอาจจะอ่าแต่เราอาจจะเร็วกว่ามอเตอร์หรือว่าเร็วกว่ารอบปืนเนาะซึ่งก็เอาช้าๆดีกว่าเนี่ยครับก็เดี๋ยวกลับเซตมาที่เดิมเนาะเดี๋ยวจะเผลอลืมตึ๊ดอ่าโอเคปึ๊บปึ๊บโอเคกลับมาละอ่าเนี่ยครับนี่คือฟีเจอร์ที่ผมชอบมากสำหรับตัวนี้เนาะบอร์ด BR นะครับผม BR Drop-In MOSFET Micro Switch เนาะหาซื้อได้ตาม Lazada แล้วก็ Shopee เนาะรวมถึงร้าน บีบีกันทั่วไปครับผมค่อนข้างจะราคาถูกเนาะมันอาจจะไม่ได้ว่าแม่นขนาดบอร์ดไททันหรือว่าบอร์ดของง่ายลืมชื่อไปละอีกยี่ห้อหนึ่งเนาะมันจะมียี่ห้ออะไรอะเพรูเพรันสักอันอ่ะอันนั้นเพรูเพรันตัวนั้นนะครับกับไททันเนาะน่าจะอยู่เป็นจุดสูงๆแล้วของปืนใช้บอร์ดแต่ว่าตัวเนี้ยก็คือเอามาทดแทนกันได้เนาะมัน Active Break ได้ค่อนข้างค่อนข้างจะแม่นนะครับแต่มันยังไม่ถึงกับเป๊ะเนาะก็เนี่ยครับหลักๆคร่าวๆของปืนกระบอกนี้อ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาไว้เล่นครับ ก็เดี๋ยวมีโอกาสเนาะผมจะได้เอาปืนกระบอกนี้ไปเล่นใน CQB เนาะ ก็ยังไงเดี๋ยวเอาคลิปมาฝากแล้วกันเนาะเพราะว่ายังยังไม่ได้เอาตัวนี้ไปลงเนาะมันยังไม่เสร็จแต่ตอนนี้มันเสร็จละมันพร้อมเล่นละ ความแม่นไม่รู้ครับยังไม่ได้ test เนาะเดี๋ยวลองไปยิงคนถ้าได้สักสองสามคนก็ถือว่าโอเคละเนาะประมาณนี้ครับในส่วนของปืนกระบอกนี้ ปึ๊บอ่าใส่ P-Max เหมือนเดิม Max Stand ตัวเดิมครับ ก็นะครับคร่าวๆของปืนกระบอกนี้เนาะยังไงเดี๋ยว ฝากติดตามกระบอกนี้ด้วยแล้วกันสักวันหนึ่งอาจจะได้ไปเล่น อาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้นะครับผม อาจจะภายในเดือนสองเดือนนี้เนาะ ก็โอเคครับ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ ยังไงก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับ แล้วก็เป็นไปได้ก็กดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปอะไรอัปเดตซึ่งช่วงนี้น่าจะเป็น คลิปเอ่อเป็นคลิป gameplay เก่าๆครับที่เล่นที่สนาม The One เนาะประมาณช่วงก่อนปิดปีใหม่ ก่อนปิดปีใหม่หรือเปล่าหรือหลังปีใหม่จำไม่ได้ น่าจะก่อนปิดปีใหม่ครับ เป็นคลิปที่เล่นที่สนาม The One มาเนาะยังเหลือคลิปอีกสัก นิดสักหน่อยก็ไงเดี๋ยวค่อยๆทยอยลง แล้วก็ ช่วงนี้ครับไม่ได้ไปเล่นปืนเลยเนาะก็อาจจะมีการลง เกม ลงเกมช่วงนี้กำลังมีกระแสเกมแบบ Tactical จ๋าๆของ เอฟ พี เอส มาครับไงเดี๋ยวจะลองลองเอามาลงดูเนาะน่าจะโอเคมั้งถ้าใครชอบก็ช่วยติดตามด้วยแล้วกันครับผมก็ยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณครับผมที่นั่งฟังผมเมาท์มอยไม่มีอะไรทำเนาะเอาปืนมาโชว์แล้วกันครับก็ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับผมขอบคุณครับ